ลุบรัวๆหน่อยรัวๆหน่อยวิ่งแล้ววิ่งแล้วนกเขาครับนกเขาแน่เลยวิ่งแบบนี้นกเขาไม่โอ้ยไม่ใช่ครับนกนี่ปักเข้าให้ครับตัวใหญ่ครับใหญ่ครับ มันกินไปแล้วเดี๋ยวกูเลิกเดี๋ยวกูก็ต้องเลิกโอ้ยกินอีกแล้วลงกินทุกเม็ดครับโอ้ยตาย โอ้โหโอ้ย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 3 อาทิตย์เอง โอ้โหมันกินจริงๆครับ สวัสดีครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับคนชอบตกปลา channel นะครับ วันนี้ก็พาย้อนกลับมาหมายคลองนะครับ หมายคลองครับจุดนี้เคยเจอ สัตว์ประหลาดมาแล้วนะครับ สายขาดเอาขึ้นไม่ได้ครับ มาวันนี้ก็น้ำลดลงไปเยอะเลยครับลงไปเยอะมากเลยฮะน้ำหยุดไหลแล้วด้วย ก็ยังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นยังไงจะมีตัวเข้ากินหรือเปล่าก็ยังไม่แน่ใจนะครับเพราะว่าไม่ได้เข้ามาเกือบเดือนครับ3 อาทิตย์ได้ วันนี้ก็จะตกในระยะ 2.7 เหมือนเดิมนะครับ 2.7 เป็น ตกเจนะกินดิบ แต่ขอเดียวก่อนครับ กินไม่กินไงเดี๋ยวค่อยปรับเปลี่ยนทีหลังนะครับ สายเมนก็ 3.0 สายหน้าก็ 3.0 เหมือนกันครับเท่ากัน ตัวเบ็ดก็เบอร์ 1นะครับ เหยื่อที่ใช้ก็สูตรเด็ดสายคลองผ่านชัวร์ไม่กลัวเหงา หรือเรียกสั้นๆว่ากินดะนะครับ ก็ไม่ได้เข้ามานานนะครับแถมน้ำหยุดไหลครับ จะมีตัวเข้ากินไหมจะเป็นยังไงก็มาติดตามชมกันนะครับ ไปครับไปไปกด ถอนครับโดนครับปลาอะไรดูครับดูครับปลาอะไร โอ้โหปลาสร้อยครับปลาสร้อยปลาสร้อยมาแล้วแต้ม2ครับ ปลาสร้อยครับมาแล้วครับแต้ม2ครับปลาสร้อยครับสร้อยนกเขา โอเคเลย โดนครับโดนครับโดนครับโดนโดนโดนปลาอะไรโอ้โหกำมังครับโอ้โหกำมังน้อยอีกแล้ว นี่ครับนี่ครับ กระมังมาอีกแล้ว กระมังกระมัง ตัวเล็กครับกระมังไม่ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ๆหมดแล้ว โดนครับโดนครับไซส์ใหญ่ครับตัวนี้ปลาอะไร โอ้โหโอ้โหใช้ได้ครับใช้ได้ครับ โอ้โหนึกว่าปลาอะไรเป็นปลากระมัง โอ้ยกระมังอีกแล้วครับกระมัง หลักๆก็ปลากระมังครับอย่างที่บอกนะครับนี่ครับกระมังอีกแล้ว กระมังกระมัง เอาต่ออีกทีนี้ ผาเดินแล้วครับผาเดินแล้วครับมาเดินแล้วครับโดนแล้วครับนี่ครับนี่ครับโอ้โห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 วิ่งทีครับวิ่งดี โอ้ยตัวแค่นี้นะ เอายอดไผ่อีกแล้วเซ็งเลย นี่ครับ คันจะหักก็เพราะยอดไผ่นี่นะครับดูแล้ว โอ้ย เอาเดี๋ยวคันหักไม่รอดแล้ว คันจะหักก็เพราะกอไผ่นี่แหละครับ กอไผ่โอ้ยเกะกะจริงๆครับ โอ้ยถ้าไม่มีกอไผ่บนหัวสนุกเลย ไป เดี๋ยวลอยแล้วครับโอ้ยหลุดอีกแล้วโอ้ยติดที่นี่อีกเอา นี่ครับ หลุดตลอดมันวัดไม่ถนัดนะครับ เพิ่มเป็นสองขอแล้วเอา ไม่รอดแน่อย่างเงี้ยไงก็ไม่รอดไม่รอดไม่รอดครับสองขอครับนี่ครับโดนเลยครับโดนเลยครับใสสวยครับใสสวยโอ้ยเอาแล้วครับเอาแล้วครับ นี่โอ้โห มาเลยครับของใหญ่ครับใหญ่อยู่ครับใสสวยใสสวยโอ้ย เจอสองขอเข้าไปครับนี่ครับ นี่ครับโอ้โห เอาได้เลยได้เลยนี่นี่นี่สวยๆเลยสองขอ ขอเดียววัดไม่ค่อยอยู่นะครับสองขอโดนเลยครับโอ้ เติมมาไซส์ใหญ่ครับไซส์ใหญ่ ปืดปืดปืด ปืด เฮ้ยไปไปเจครับโดนครับวิ่งเลยครับนะโดนรถโอ้โหใสสวยไปเลยไปเลย นี่ครับไม่โดนหัวก็โดนหางครับโอ้โหสองขอไม่รอดผมครับ ไม่รอดครับไม่รอด มันไม่เกาะปากมันก็เกาะหางมา <laughs> รอดยากครับรอดยาก เจครับนี่ เกาะหางเลย เป็นไง เป็นไงเป็นไง <laughs> โอ้ย ไม่น่ารอดครับโดนทุกเม็ดแล้วครับแบบเนี้ยดูแล้ว โดนทุกเม็ดแล้วครับนะโดนทุกเม็ดแล้วครับนี่ครับผมบอกแล้วโดนทุกเม็ดแล้วครับ รอดยากครับรอดยากโอ้โหรอดยากรอดยากรอดยาก โดนครับโดนครับตัวสวยครับตัวสวย โอ้โหตัวสวยเลยครับตัวนี้ โอ้ยหัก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 แทบขันแทบหักมันครับตัวนี้ โอ้ยดูแนวได้เลยครับนี่ ย้อนแสงไปหน่อยครับ ขันเอาได้เลย นี่ครับนี่ครับ สวยงาม สวยงามครับสวยงาม เมื่อกี้ก็ถอนแล้วไม่วัดโอ้โหปลาถอนขนาดยังไม่วัดอีกปื๊ด โดนครับโดนครับโดนครับวัดแล้วครับโดนแล้วครับโอ้โหนี่ครับโดนทุกเม็ดโดนทุกเม็ด โดนทุกเม็ดครับนะโดนทุกเม็ดแบบนี้ ยังแจ่มเลย อืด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  โอ้ย ลำบากครับที่ร้องๆในยอดกอไผ่ครับโอ้เกะกะจริงๆนี่ครับ หันมาทางนี้หน่อยไม่งั้นมืดตึ๊บ โอ้ย นี่ครับสวยๆเลย กำมังทั้งนั้น โอ้ย โอ้ยเต็มปากเต็มคำครับ เต็มปากเต็มคำ ปล่อยไปแล้วครับหนึ่งตัวให้มัน ปุ๊บจะตกลอยโดนแน่ครับปลาแรดปลาอะไรวิ่งดีขนาดนี้โอ้กระมังครับเหมือนเดิมครับนี่ครับ โอ้โหกินหูดับเลย เมื่อกี้เห็นปลาแรดนะครับลูกปลาแรดนะครับตัวไม่ใหญ่ลอยมานะครับ แสดงว่ามีปลาแรดแน่เลย งวดที่แล้วไม่รู้โดนแม่มันหรือเปล่าที่ขาด สวยงามครับ ปลาอะไรวิ่งแล้ววิ่งแล้วโอ้ย วิ่งจริงๆไอ้สร้อยครับไอ้สร้อย โอ้ยไอ้สร้อยมันวิ่งหูแตกเลย โอ้โหปลาสร้อยนี่วิ่ง นี่ครับ วิ่งแสดวเลยตัวขนาดนี้ ไอ้สร้อย สร้อยนกเขาเลยครับสร้อยนกเขา จัดไป โดนครับโดนครับโดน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 โอ้โหนอนกินอยู่โอ้โหนอนกินก็ไม่รู้ จะเก็บขึ้นซะหน่อยลองวัดดูครับโอ้โห เรียบร้อยเลยเอา โอ้ย ว่าจะเก็บขึ้นนะครับเห็นทุ่นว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 นก็ลองวัดดูนะครับโอ้โหปลาเข้าไปเรียบร้อยครับเต็มปากครับนี่ครับ กินดะโดนทุกเม็ดโดนทุกเม็ดครับ ไม่ใช่โกแก่นะครับกินดะโดนทุกเม็ดโดนทุกเม็ดครับ เรียบร้อยหน่อยเห็นไหมเห็นไหมสวยสวยสวยเลยเห็นไหมโอ้โหเห็นไหม โอ้โห มีมือตะกร้อหน้าดินมาชมพอดีนะครับ <laughs> เห็นไหมสวยไหมตัวเอาได้อยู่ได้อยู่ <laughs> ไม่เหงาไม่เหงากินเรื่อยๆวัดได้มั่งไม่ได้มั่งหลุดมั่งแล้วแต่ ครับ FC มายืนดูครับนู่นครับข้างบนนู่นเลย <laughs> ไปบายใหญ่มาดูเลยครับ สายหน้าดินครับสายหน้าดิน โดนแล้วโดนแล้วปลาอะไรโดนแล้ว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 โอ้ยมันกินปลาอะไรโอ้ยกระมังนี่เองนึกปลาอะไร กระมังมาอีกแล้ว หมายนี้มีแต่มัง โอ้โหมังทั้งนั้นเลย หมายนี้มีแต่มัง เดี๋ยวรัวหน่อยเดี๋ยวรัวหน่อย ลุบรัวหน่อยรัวหน่อยวิ่งแล้ววิ่งแล้วนกเขาครับนกเขาแน่เลยวิ่งแบบนี้นกเขาไม่โอ้ยไม่ใช่ครับนกมังครับนกมังโอ้โหเป็นนกมังนึกว่านกเขา วิ่งแบบนี้ก็กะว่านกเขา มันไม่ใช่นกเขาครับมันเป็นนกมังนี่ฮะกระมังครับกระมัง โอ้โหปลาใหญ่มีแต่ไม่ทันกระมังนะครับ ยังไม่เจอเลย โดนครับปึ๊กแล้วครับปลาอะไรวิ่งดีครับโอ้โหกระมังด้วยครับโอ้โหนี่ครับนี่ครับ แน่นอนแน่นอนเอา เจอกันครับเจอกันแบบนี้ หูดับแล้วครับ โอ้ยไม่ต้องกลัวหลุดครับเยอะจัด หมายนี้มีแต่มัง ตกกระมังก็มันนะครับแต่บางที พอกินจัดๆก็วัดไม่ไหวไม่ไหวครับ ดุยถอนกันตอนไหนครับกินด่ากินทุกเม็ดครับโอ้โหถอนแล้วครับถอนกลับมายังทันครับกลับมายังทันครับ นี่ครับนี่ครับโอ้โหหันกลับมายังทันนะครับโอ้โห กำมังครับกำมัง หันกลับมาพอดียังทันสายสวยด้วยโอ้โห โอเคครับโอเคครับสายแบบนี้ครับ ยังแจ่มแปมแปมเลยโอ้โหแจ่มแจ่มแจ่ม เอา ไม่ให้ตั้งหลักเลยเอา ยิงไปจะจัดเลยเอา โดนแล้วครับนะโดนแล้วครับโอ้โหวิ่ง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 โอ้โหเอา มองมันครับมองมันโอ้โห โอ้โหโอ้โหสุดยอดครับแบบนี้ วัดใจหูแตกไปเลย นี่ครับ โอ้โห ตัวเอาได้เลยเอาได้เลย กินทุกเม็ดกินทุกเม็ด นั่นขว้างลงน้ำไปเลยรอด ปืด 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 ปืดปับโดนครับนะอยู่ไม่ได้แล้วโอ้โหโอ้โหใสสวยครับโอ้โหใสสวยครับใสสวยเลยครับ โดนครับใสสวยใสสวยโอ้โอ้โอ้โหดิ้นครับดิ้นดิ้น หมอมันครับนี้ ดิ้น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 ปลาตะเพียนมาแล้วเหรอใช่เปล่า โอ้ย ตะเพียนตัวแรกครับมาแล้วหักไหมก็แก๊บนึกว่าหักแล้วโอ้ไม่หักครับไม่หัก โอ้ยใจหายหมด ตะเพียนมาแล้วครับตะเพียนตัวแรกเลยโอ้โหเริ่มเพิ่งเห็นครับตะเพียนครับ มาแล้วมาแล้วพี่เพียน ถอนบวชเพียนใหญ่เพียนใหญ่เพียนใหญ่ถอนเลยเอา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 ปืดเพียนใหญ่ก็เอา เพียนใหญ่เปล่าโอ้ยกระมังโอ้ย นึกว่าเพียนใหญ่โอ้เป็นกระมังเล็กอีก นี่ครับ เป็นกระมังครับกระมังตัวไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับตัวนี้โอ้โหนึกว่าเพียนใหญ่ซะแล้ว สวยงามสวยงาม วัดไม่ไหวแล้วครับเอา กินทุกเม็ดนะครับแต่ไม่โดนทุกเม็ด มาดูครับเม็ดนี้จะโดนไหม โดนไหมโดนไหม กินดะครับโดนกับทุกเม็ดครับ <laughs> เม็ดนี้โดนครับเม็ดนี้โดนโอ้ยโดนโดนโดนโอ้ยผมบันเทิงเลยครับแบบนี้ โอ้ย กินดะครับกินดะ กินทุกเม็ดแต่ไม่โดนทุกเม็ด นี่ครับมาอีกแล้วเอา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  ยอดผงยอดไผ่เกะกะไปหมด นี่ครับโอ้โหแจมแจมเลย โอ้โหสวยงาม บอกให้เนียนประเนียนประมันจะประบอ ปืดปืด ปะแล้วครับเนียนปะครับปะครับนะเนียนประเนียนประโอ้ยโอ้ยอยู่เนียนปะแล้วครับเนียนปะแล้วโอ้ยได้ครับได้ครับโอ้โหได้เลยครับโอ้โหปะเลย โอ้โหใสสวยครับโอ้โหมันปะจริงๆโอ้โหบอกว่าปะมันปะเลยครับนี่นี่นี่ โอเค มาอย่างสวยครับโอ้ติดกอไผ่อีก โอ้ยโอ้ยติดอีกเอา เกะกะไปหมดอะไรก็ไม่รู้ นี่ครับบอกปะหน่อยประหน่อยมันประจริงๆเลยเนียนประ <laughs> โอ้ยเนียนประเนียนประโอ้โห ยังแจมยังแจม ตึกออกไป เอา ไปไหมไปไหมน้องนางแก้มตุยครับโดนครับน้องนางแก้มตุยโดนครับ นี่ครับนี่ครับโอ้ยนี่ครับโอ้ยน้องนางแก้มตุยพี่เป่าคุยน้องเป่าแต่ นี่ครับนี่ครับโอ้โหเป็นยังไงสวยงามเลยครับ น้องแก้มตุยครับน้องแก้มตุย โอ้ยยอดไผ่ทุกที โอ้เมามันครับช่วงนี้ครับ วัดเป็นโดนวัดเป็นโดนครับ กินดะกินทุกเม็ด แต่ไม่ติดทุกเม็ด ถ้าติดทุกเม็ดมันจะสูญพันธุ์ กินแบบนี้อันตรายนะครับถ้ามาบ่อยๆอันตราย เอาแล้วเอากินแบบนี้ แขนมันจะอักเสบโอ้ยบอกว่ากินแบบนี้แขนมันจะอักเสบถ้ามาบ่อยๆแขนอักเสบแน่ครับโอ้ยลงเป็นกินครับ นี่ครับนี่ครับโอ้ย อันตรายไม่ใช่อะไรครับแขนจะอักเสบนะครับถ้ามาบ่อยๆนะครับ นี่ครับนี่ครับโอ้โหกินหูดับเลยครับ กินกินกิน โอ้โหหนุกหนานหนุกหนาน นี่ไงไป ลงน้ำไม่ได้เลยครับลงน้ำกินครับลงน้ำวัดครับเอาแล้วครับเอา ลงไปเมื่อกี้นี่ครับเอา จัดเลยไม่เจอกันนาน3 อาทิตย์กินดุๆแบบนี้โอ้โห เป็นระยะไป3 อาทิตย์ครับเอาอีกแล้วโดนแล้วครับนะกินดุๆครับนี่ครับลงไปมีแขนอักเสบครับถ้ามาบ่อยๆครับมีแขนอักเสบครับมีแขนอักเสบโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยสวยงามเลยสวยงาม โอ้ยเมามันเลยครับนั่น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  ดู โอ้โหจัดจริงๆครับ ตัวใหญ่ครับตัวใหญ่ โอ้โห มาทีๆมีแขนอักเสบโอ้โหไม่มา3 อาทิตย์ครับกินอย่างนี้เลย คิดถึงครับ คิดถึงรสชาติกินดะครับโอ้โห ไม่ได้มา3 อาทิตย์กินหูดับเลย ปลาใหญ่เข้าไม่ทันไม่ทันครับนะนี่ครับวิ่งอีกแล้วโอ้ยหลุดเลยโอ้โห โอ้วิ่งจริงๆครับวิ่งที่สวยเลยโอ้โห ไปไหมไปไหมไปไหม ลงเป็นกินครับปลาอะไรปลาอะไร ปักก็ให้ครับปักก็ให้ครับโดนแล้วครับปลาอะไรปลาอะไรโอ้ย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 ปลาอะไรครับ โอ้ยโอ้ยวิ่งครับโอ้โหกระมังอีกแล้วกระมังทั้งนั้นเลย นี่ครับ กระมังสวยๆเลย โอ้โหกินจริงครับหมายกินหูดับเลย ไม่มาแค่3 อาทิตย์เองหูดับขนาดนี้เลยเหรอ ปื๊ด มันหูดับขนาดนี้เลยเหรอเนี่ยครับนี่ครับไม่มาแค่3 อาทิตย์เองโอ้ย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 3 อาทิตย์เอง โอ้โหมันกินจริงๆครับ มันกินจริงๆอ๋อคอไผ่อีก โอ้โห นี่ครับ มันกินจริงๆโอ้โหดู ลงเป็นกินครับ โอ้โหของใหญ่มาครับนู่นครับขึ้นน้ำ ปากเขาให้นะปากเขาให้ไหมของใหญ่มาไหม ของใหญ่มาไหมนะมาแล้วมาแล้วกินอีกแล้วกินอีกแล้วกินอีกแล้วโอ้ยโดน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 โอ้โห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  ดูครับดูครับ โอ้โห เมามันเลยครับแบบนี้ ตัวสวยๆครับ ตัวสวยๆเลยเอากอไผ่อีกแล้ว ไผ่กับไผ่ครับ นี่ครับมีแต่ตัวสวยๆเลยครับโอ้โห โอ้โหเยอะจริงๆ กินไม่เลิกเดี๋ยวเราก็ยอมแล้วเราจะวัดไม่ไหวแล้ว ใกล้หมดเวลา ปักก็ให้นะปักอีกแล้วครับดูครับดูครับปักก็ให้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 ปลาอะไรครับโอ้โหมาแล้วครับสร้อยนกเขาครับโอ้โหดูแรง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 โอ้โห อ๋อ วิ่งดีเลยครับสร้อยนะครับ ปุ๊บ ปุ๊บโอ้ยเบื่อกอไผ่นี่แหละครับไม่เบื่ออะไรนี่ครับ ดูสร้อยนะครับโคตรแรงครับนี่ครับ พวดพวดเลยสายใหญ่ครับสร้อย เอ้ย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 ไอตัวเบ็ดอันตรายครับ โอ้ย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 เอา เอานั่นนั่นนั่นหนีไปเลยเอา ไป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  ปักเข้าให้ครับตัวใหญ่ครับใหญ่ครับ มันกินไปเลิกเดี๋ยวกูเลิกเดี๋ยวกูก็ต้องเลิกโอ้ยกินอีกแล้วลงกินทุกเม็ดครับโอ้ยตายตาย โดนครับนะโดนครับโดน โอ้ยเริ่มไม่เกะกะแล้วครับแต่ก็เย็นแล้วสวยงามโอ้โหยังสวยเลยครับนี่ สวยๆเลย โอ้โหแป๊บเดียวครับเก็บเอา อืดอืดโดนแล้วครับนะลงไปกินครับลงปลาอะไรวิ่ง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 โอ้ยโอ้โหโอ้โหดูมันวิ่งครับโอ้โหดูดูดูแต่ละตัว โอ้โหเอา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  โอ้ย โอ้โหกินจริงๆ เอ้ย ปลาครับโอ้โหบอกแล้วปลาอะไรไม่ล้างมือไม่ได้ครับล้างมือไม่ได้ล้างมือไม่ได้โอ้โหมันล้างมือไม่ได้เลยนั่นนั่นนั่น โอ้โหมันกินขนาดนี้จริงๆแบบนี้มีแขนอักเสบครับแขนอักเสบแขนอักเสบโอ้ย โอ้ย นี่ครับถ้ามันไม่เลิกเดี๋ยวผมก็ต้องเลิกครับโอ้5 โมงแล้ว5 โมงแล้ว5 โมงแล้วโอ้ยไหลอีกสักหน่อยดีมั้งแบบนี้ โอ้ เอาอีกแล้วครับไปแล้วครับแถมอีกหน่อยครับ5 โมงแล้วครับ แถมอีกสักหน่อยครับโอ้กินมันครับ <laughs> น้ำมันไม่เลิกผมก็ต้องเลิกแล้วครับผมกินมันกินดีแล้วครับโอ้ยลงไปกินอ๋อกินเข้าไป โอ้ยกินอะไรขนาดนั้น ยิ่ง5 โมงยิ่งกินครับโอ้โหเอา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  ปื๊ดปักอีกแล้วครับนะโอ้โหดูครับเนี่ยโอ้ยเอายังไงกับมันดีเนี่ยโอ้โหโอ้โหโอ้โหมาหมดโอ้ย มันมารวมอยู่ตรงนี้หมดแล้วเนี่ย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 โอ้ยเอาเอาเอา โอ้ยตัวสวยๆเลยครับนี่ ถ้ามันไม่เลิกเราก็ต้องเลิกครับถ้าเราไม่เลิกเดี๋ยวเราจะเสียชีวิตครับนะโอ้โหกินขนาดนี้ โอ้โห หนุกหนานครับหนุกหนานกลายเป็นเหนื่อยนะครับวัดอย่างเดียวครับโอ้โห สุดมันจริงๆครับตรงนี้ ไปอีกแล้วเอาเอาเอา ลงไปกินลงมันกินครับตะวันแยงหน้าแล้วครับนี่ครับ5 โมงกว่าๆนะครับ โอ้ย ลงเป็นกินลงเป็นกินนะครับ ตะวันแทงลูกตาครับนี่บังตาเลยโอ้ยตาลาย เอาเอาเอาลงแล้วนะลงมามันกินโอ้โหตายแล้วตาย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 เอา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 ฝาอะไรเอา โอ้ยลงมาดูดิบอกตะวันแยงหน้ามันกลับมากินอีก โอ้ยเป็น ตะเพียนหางแดงครับโอ้โหเอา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  ลงเป็นกิน <laughs> ตาย กินขนาดนี้เลยหรือ กินครับกินอีกแล้วกินอีกแล้วกินอีกแล้วอ๋อ ถอยแล้วปวดโดนอีกแล้วนะโอ้โหมือไม่ต้องล้างแล้วครับโดนอีกแล้วโดนอีกแล้ว ดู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 โอ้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 วิ่งวิ่งวิ่งโอ้ป่าอะไรไฟป่ะ โอ้โหตะเพียนมาครับตะเพียน วิ่งดีครับตะเพียนมาครับ โอ้ยตะเพียนวิ่งจริงๆครับตัวนี้ ตะเพียนสวยๆครับ โอ้โหมาตัวที่สองนะครับตะเพียนสวยเลย โอ้โหตะเพียนเริ่มมาครับนี่ ตะเพียนกำมังเป็นหลักเลยครับคลองนี้โอ้โหตรงนี้ โอ้โหเอานี่ครับ ตะเพียนที่สวยครับ ลงปุ๊บมันโฉบเลยครับ ฝูงใหญ่ มาแล้วมาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เอาแล้วเอาแล้วตื้อฝูงใหญ่ใต้น้ำครับบอกแล้วโอ้ฝูงใหญ่ใต้น้ำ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 โอ้โหดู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  โอ้โหยังไงก็กินครับ โอ้ต้องเอาไว้ตกวันหลังมั้งแล้วมั้งครับโอ้ย ตกยังไงก็ไม่หมดแล้วครับเยอะจัด ปืดไป ปืดปืดหน่อยปืดหน่อย ปืดโดนครับนะโดนแล้วครับโดนครับโดนครับวิ่งครับวิ่งครับวิ่ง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  โอ้โหโอ้โหโอ้โหเอาอะไรเอาอะไรเอาอะไรโอ้โหกำมังเหมือนเดิมโอ้โหวิ่ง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  สวยงามครับสวยงามตะวันสองหน้าแล้ว ถอนไหมถอนไหม ปื๊ดถึงแล้วครับเดี๋ยวครับลงน้ำเป็นกินครับลงน้ำเป็นกินลงน้ำเป็นกินปลาอะไรปลาอะไรโอ้โหกระมังใหญ่ครับ กระมังใหญ่ครับกระมังใหญ่ โอ้ยกระมังใหญ่ครับใหญ่เลยตัวนี้โอ้ยใช้ได้ใช้ได้ นี่ครับนี่ครับสายสวยโอ้ยสายสวยนะ โอ้ย ตัวนี้สวยเลยครับ ดูตัวครับดูตัว โอ้โห เอาได้เลยแบบนี้เอาได้เลยเอาได้เลย โอ้โหยิ่งลงยิ่งกินครับ ยิ่งเย็นยิ่งจัดครับอย่างนี้เอ้า สุดๆครับสุดๆ ลงเป็นกินครับลงเป็นกิน ไปไหมไปไหม ปืดปืดปืดโดนแล้วครับนะลงไม่ได้ครับโอ้โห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 ลงเป็นกินจริงๆเอา ปัดกันให้ ร้องไห้ไปแล้ว โอ้โห มันจะดูอะไรขนาดนั้น โอ้ยสุด สุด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  ส่งทางไหมส่งทางก็จะเลิกแล้วไม่ส่งก็เลิกแล้วเอา ไปแล้วครับไปครับไปครับไปครับเอา ไปส่งทางหน่อยส่งทางครับมีส่งทางจริงๆครับนะส่งทางครับส่งทางโอ้ส่งทางครับโอเคโอ้นึกว่าจะไม่ส่ง ใจดีครับมันยังมาส่งทางครับโอเคเลย แกะกันครับ เซฟนี่ไม่ได้ไว้ทิ้งนะครับกลัวคันหายครับเดี๋ยวเผลอมันดึงคันลงน้ำหายก็เลยผูกไว้อ้าวมีส่งทางครับ ส่งทางสวยๆด้วยกามังเหมือนเดิม โอเคครับ นี่ครับปลารวมนะครับวันนี้ โอ้โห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  นี่ครับ โอ้โห ดู ไม่หวัดไม่ไหวครับวันนี้ครับ อย่างเยอะครับอย่างเยอะโอ้ยสุดๆครับสุดๆเลย หมดเวลาแล้วครับพอดีกว่าครับโอ้โหกินไม่เลิกไม่ลาครับตอนนี้ก็5 โมงจะครึ่งแล้วครับเหลืออีก 2-3 นาทีก็5 โมงครึ่งแล้วไม่ไหวแล้วครับเดี๋ยวเก็บของอีก6 โมงครับ โชคดีนะครับหมายใกล้บ้านครับโอ้โหกินสุดๆครับวันนี้ ไม่ได้มา3 อาทิตย์กินหูดับเลยกินไม่หวัดไม่ไหวจริงๆกินจะกินมากกินมาแล้วเกินวันนี้ ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ นี่ครับหมายมันดิบหมายมันดิบจริงๆดูนะครับนะรกหมดไม่มีที่เปิดเลยนะครับ มีช่องอยู่ตรงนี้นะครับโอ้โหเป็นที่หายใจพอดีนะครับหูดับตับไหมเลย ของใหญ่มีครับเห็นขึ้นหลายตัวเลยนะครับแต่กินไม่ทันนะครับไม่ทันกำมัง เดี๋ยวเจอกันใหม่ครับโอกาสหน้าครับ เจอกันแน่นอน